บัญชี XM Ultra Low Micro ค่า spread ต่ำเพียงแค่ 0.6 pip เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะทาง TradeRider เนี่ยก็จะมาพูดถึงบัญชี XM Ultra Low Micro กันค่ะ ว่าแตกต่างจากบัญชีประเภทอื่นยังไงนะคะ แล้วก็เป็นบัญชีที่เหมาะกับใครกันค่ะ ทางโบรกเกอร์ XM นะคะเขาก็ได้ออกแบบบัญชี XM Ultra Low Micro นี้เนี่ยเพื่อให้เทรดเดอร์ที่ชอบค่า spread ต่ำๆซึ่งบัญชีประเภทนี้นะคะ ค่า spread เนี่ยจะต่ำมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ 0.6 pip เท่านั้น แต่ก็จะแลกมาด้วยการที่จะไม่ได้รับโบนัสแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ นั่นเองค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วบัญชี Standard นะคะ ก็จะมีค่า spread เนี่ยอยู่ที่ 1.0 pip ค่ะ XM Ultra Low Micro นะคะเขาก็จะมีหลักการการใช้งาน หรือเครื่องมือการใช้งานต่างๆเนี่ยเหมือนกันกับบัญชีไมโครเลยค่ะ แต่จะมีข้อแตกต่างนะคะ ตรงที่ในบัญชี Ultra Low เนี่ยเทรดเดอร์นะคะสามารถที่จะถือออเดอร์นานข้ามวันข้ามคืนได้เลยค่ะ โดยไม่เสียค่า swap เลยค่ะ และในบัญชี XM Ultra Low Micro นะคะ ก็ยังไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่มีค่าคอมมิชชั่นอีกด้วยค่ะ ส่วน leverage ของบัญชี XM Ultra Low Micro นะคะ ก็มีให้เราเนี่ยเลือกตั้งแต่ 1 ต่อ 1 ไปจนถึง 1 ต่อ 1,000 เลยทีเดียวค่ะ ส่วนวิธีการเปิดบัญชีกับ XM Ultra Low Micro นะคะ ก็ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถทำตามไปพร้อมๆกับแอดมินได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาลงทะเบียนนะคะ เป็นสมาชิกกับทางโบรกเกอร์ XM กันก่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะทำการแนบลิงก์นะคะ ขั้นตอนการลงทะเบียนไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปศึกษากันได้นะคะ ซึ่งเรานะคะต้องทำการลงทะเบียนนะคะเป็นสมาชิกก่อนถึงจะสามารถเปิดบัญชี XM Ultra Low Micro เพิ่มได้นั่นเองนะคะเมื่อเรานะคะทำการลงทะเบียนกับทาง XM เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เข้าสู่ระบบสมาชิกได้เลยค่ะ พอเรานะคะเข้ามาที่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้ว ให้เรานะคะเลื่อนลงไปที่บัญชีของเราค่ะ แล้วก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นบัญชีจริงค่ะ ระบบนะคะก็จะพาเราเนี่ยเข้ามายังหน้าสร้างบัญชีซื้อขายแบบนี้เลยนะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกแพลตฟอร์ม เลือกประเภทบัญชีค่ะ ให้เลือกเป็นแบบ Ultra Low Micro นะคะ และก็เลือก Leverage สกุลเงินหลักของบัญชีค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ จากนั้นก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็ให้เรานะคะทำการสร้างรหัสผ่านของบัญชีของเราค่ะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเสร็จแล้วค่ะ พอกดมาแล้วระบบนะคะก็จะแสดงเลขบัญชีเทรดแล้วก็เซิร์ฟเวอร์มาให้เราค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็ทำการเปิดบัญชี XM Ultra Low Micro ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เรานะคะกดเข้าไปที่ พื้นที่สมาชิกของเราค่ะ เพื่อใช้งานบัญชีเทรดกันได้เลยนะคะสำหรับบัญชี Ultra Low Micro ขั้นต่ำของการฝากเงินเนี่ยก็จะเริ่มต้นเพียงแค่ 5 ดอลลาร์เท่านั้นค่ะ หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ ก็คงไม่เกิน 200 บาทเท่านั้นเองค่ะ แถมทาง XM นะคะเขาก็ได้มีการป้องกันเงินในบัญชีติดลบอีกด้วยค่ะทำให้เทรดเดอร์เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทุนจะบานปลายเลยนะคะ ซึ่งบัญชี XM Ultra Low Micro นี้นะคะเหมาะกับนักลงทุนทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่านะคะ ก็สามารถเทรดบนบัญชี XM Ultra Low Micro ได้แต่เทรดเดอร์นะคะที่มีเงินทุนน้อยเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะไม่ได้ใช้โบนัสหรือว่าโปรโมชั่นเงินฝากของทาง XM ได้เลยค่ะ แต่กลับกันนะคะที่บัญชี XM Ultra Low Micro มีค่า spread ที่ต่ำมากๆ รวมถึงไม่เสียค่า swap เลยค่ะ ก็สามารถนำข้อดีตรงนี้นะคะ ไปเพิ่มโอกาสในการทำกำไรก็ได้เช่นกันค่ะ ยังไงเทรดเดอร์นะคะก็ลอง compare ข้อดีข้อเสียกันดูนะคะว่าไลฟ์สไตล์การเทรดของเราเนี่ยเหมาะที่จะเปิดบัญชีประเภทไหนมากกว่าค่ะ ซึ่งช่อง TradeRider นะคะก็จะมีมาแชร์ข้อมูลนะคะ ข้อดีข้อเสียของบัญชีแต่ละประเภทไว้ในช่องนี้กันแล้วค่ะ ทาง TradeRider ก็ขอแนะนำให้ลองศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจลงทุนนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ TradeRider ด้วยนะคะ